สวัสดีครับ โอ้ ไมค์มันก็เสียงดีนะเนี่ย มันดูดดี อันนี้เก็บมาจากถังขยะมาซ่อมเอานะครับ ดูมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ นี่หัวเล็กๆ แต่ดูดดีมาก เราต้องเอามาทดลองร้องสักหน่อย จับคู่กับบลูทูธโทรศัพท์ก่อนนะครับ ตุ้งเน่งตุ้งเน่ง ทดสอบดูว่ามันจะดูดดีไหมครับ ชิงเปิดเพลงจับมา เสียงจะเบามาก แต่นี้มันก็เป็นมิวสิกคาราโอเกะนะครับ คือจั่งบาปที่สร้างสูบยา เข้ามาย่ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกไทบ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่ตีบ่เข้าท่า เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือชั่วแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บัดคำถามคือคนซา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันชั่วคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหาคนเดิม สิเป็นคนดีแล้วเด้ออีแม่ สิตั้งใจลบแผลที่กลบบาดแผล สิบ่ให้แม่เสียใจ นะ แม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกไทบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหาแต่เรื่องให้ ใหญ่จนหาเรียกคนบ่ได้ ต้องพอกำกา โอ้ ลาซาด้ามาส่งวัสดุ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วนัสรามาส่งวัสดุ ว่าข้างในมีอะไรก็มาเปิดดูกัน แรงแรงแรงเราจะมีอะไรใน เราจะให้อะไรมาและส่งให้อะไรมา มั่งนะครับดูก่อน แล้วแค่ มาแล้วโอ้ของแถม ผ้าปิดจมูก ผ้าปิดจมูกหนึ่งแผ่นก็ดีครับผ้าปิดจมูก อยากให้ใส่กันทุกคน เพราะว่ามันกันฝุ่นกันอะไรที่เข้าจมูกเราในร่างกายของเรานะ ก็คนให้คนไม่ตกงานด้วยได้ทำงานผลิต ผ้าปิดจมูกมาใช้3 ปีแล้วครับ โควิดยังไม่หาย แต่ห้ามเป็นไข้เป็นอะไรได้ง่ายก็ใส่แล้วมันก็คือ ป้องกันเชื้อโรคเข้าจมูกได้ ระดับหนึ่งครับทำให้เราไม่ต้อง เจอขี้ฝุ่นเยอะเนาะ ก็ดีครับดีๆแล้วก็มี มันเป็นช่วงนี้โควิดอยู่ ก็ให้อะไรมามั่งดูกันนะ ครับมีอะไรมั่งมีจดหมายน้อยมาด้วย <laughs> จดหมายน้อยไม่ใช่ คำอวยพรนะ คำอวยพร ก็ขอให้มีความสุขเจริญเจริญ ทำอะไรได้ผลสำเร็จ อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ มีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยอ๋อขอบคุณครับต่อมาก็ รีวิวไม่ต้องรีวิวละมั้งของ ยาสีฟันด้วยนี่ ยาสีฟัน MB ได้มา2 หลอด มา2 หลอดนะ ก็ให้รีวิว ของเขามันดี จะต้องรีวิวมั่งเนี่ย สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ใช้ MB นี่เขามีชื่อเสียงมานานแล้วแหละ ยาสีฟัน MB เราใช้ดีอยู่ ก็เวลาเราแปรงฟันนะ เขาจะละลายในปากเราน้ำลายเหนียวๆก็จะละลายเป็นหยดน้ำติ้งๆเวลาเราแปรงฟัน แต่ยี่ห้อทั่วไปนะตามท้องตลาด ก็เอามาลองดูก็แปรงฟันไปก็น้ำลายมันเหนียวเหนียวมันจะเป็นยืดๆนะเวลาเราแปรง เป็นฟองแล้วมันก็หยดหยดยืดๆแต่อันนี้ไม่มันก็ สะอาดดีครับหยดมันละลาย น้ำลายในปาก เหนียวเหนียวในปากได้สบาย เหมาะสำหรับ ท่านครูอาจารย์นะ ที่นักพากย์ นักเทศน์ หรือว่านักบรรยาย คุยได้ทั้งวันนะครับเนี่ย ยาสีฟัน เราลองใช้กันดู ผมก็เลยสั่งมาใช้ สั่งจากลาซาด้ามาใช้นะครับ ก็ลองดู โอเค ได้มาเรียบร้อย ก็โอเค เอาเข้าเท่านี้ก่อนนะครับ ฮัลโหล สวัสดี บ๊ายบาย 再见。